สวัสดีครับ ช่างโจบ้านสวนนภัสวรรณนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Mazda BT 50 นะครับ ปี 2012 นะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ นี่ครับซูมดูใกล้ๆนะ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ อันนี้มี ติดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีฟิวส์ด้วย นี่นะครับ ซูมดูใกล้ๆนะครับ จะมีฟิวส์แบตเตอรี่ก็ แม็กขอบ 18 นะครับ ของ cosmic นะครับ cosmic ยางก็ปี 2022 นะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ 2022 ยาง 3 ปีนะครับ <coughs> ใช้ได้อีก ประมาณ 2-3 ปีเนี่ย รถจัดส่งมาให้แล้วนะครับ หรือว่าจะใช้ อยากได้ แม็กเดิมยางเดิมก็มีนะ สลับเปลี่ยนให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ มาชม ด้านในนะครับ ด้านในก็จะมี ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ สมุดคู่มือ รถนะครับ ภาษี ก็ปี 69 นะครับ ปี 69 ต่อทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อทะเบียนภาษีเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงน่าจะ เครื่องเสียงติดตั้งมาประมาณ 30,000 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะแคปนะครับ จะเป็น ตู้ซับนะครับ ตู้ซับนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ของเหลวก็เช็คตามระยะนะครับ สีก็เดิมๆนะครับ เดิมๆ เดิมบางทั้งคันนะครับ รอบคันนะครับ ก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อย ตามอายุการใช้งาน อายุการใช้งานรถคันนี้ก็ 13 ปีเนี่ย มาดูภายในนะครับ ภายในระบบควบคุม ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 140,000 นะ 146,000 นะครับ ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ อันด้านนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าทั้งคัน มีล็อกกันเด็กด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เกจวัดบูทนะครับ วัดบูท เบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับ เบาะสวยนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งาน เครื่องแห้งนะครับ เครื่องแห้ง เครื่องแห้งๆ รถไม่ค่อยได้ใช้งาน การันตีนะครับ รถเจ้าของมือเดียวนะครับ ซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะ จัดทรงไว้แล้วนะครับ อันนี้จัดทรงไว้นะครับ หรือว่าอยากได้ยางเก่า แม็กเก่าที่ติดมากับรถเดิมๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ ซูม ให้ดูชัดๆใกล้ๆนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ไม่มีเยิ้ม สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ ซื้อไปก็ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 220,000 แบตเตอรี่ก็จะเป็น 3K แบตเตอรี่นะครับ สนใจก็เบอร์โทร ตามนี้นะครับ ติดต่อคุณ นกนะครับ นพรัตน์นะครับ เสียงเครื่องดูนะครับ เสียงเครื่องนะครับ นิ่งนะครับ โอ้โห นิ่งมากนะครับ เสียงเครื่อง นี่จอดไว้นานนะ จอดไว้นานไม่ค่อยได้ ไม่ได้สตาร์ท เสียงเครื่อง นิ่งมาก มาดูระบบไฟฟ้าข้างในนะ ข้างใน เทสระบบไฟฟ้าระบบ A นะครับ ระบบกระจกไฟฟ้า เทส A ด้วย ใช้งานได้นะครับ ใช้งาน อ๋อ เย็นนะครับ <coughs> แอร์หนาวนะครับ ก็ระบบไฟฟ้า ใช้ได้นะ ก็ความข้างในเงียบมากนะ ข้างในเงียบมาก ไม่มีเสียงเครื่อง รบกวนนะ เลขไมล์นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ